โอ้ย อันนี้บ่เหลือเลย นี่เพิ่นมาบ่ฮอดฮ่มนี่ เก็บเอาง่ายกว่า <laughs> เห็ดโคนปวก
ครับ สีกำลังงามๆ นะครับ ดอกไม้ดอกงามครับ อึ๊บ โอ้ ดู ดอกโมะโมะ
ยัง เหลือเพิ่นบ่ บ่ใช่เหลือตา
สาวแนทอยู่บุญครับ ตามสาวแนทไปครับ ป่าเห็ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ วันนี้ปะกันวันที่ 13 ครับ เดือนกรกฎาคมปี 67 พิกัดป่าอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จ้า
วันนี้เราจะมาลุ้นกันเนาะ เห็ดตะไคร้ เห็ดดิน เห็ดรวมทั่วไปจะมาเนี่ย เห็ดหยังเนาะ แนท
จ้า ไป ไปลุ้นไปชมด้วยกันเนาะจ้า
ครับ แนท กระโดดมาเข้าป่าเห็ดตะไคร้ครับ
โอ้ นี่ดอกน้อยเพิ่นว่าใช่
แว่งก่อน
จ้ะ ดอกงามๆ เนาะ
จี
หนักแฮงบ่ดอกนี้ล้มเลยจ้ะ
น้ำฝนเนาะ
จ้ะ มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะ ครับ ท่านจุ่มหลาย
ดอกมันบานนะ
นี่ขนาดว่ามาแต่เช้า นี่จ้ะ
แมงกัดขาร่วง ครับ
สามดอกนึง
ครับ เห็นขาวๆ นึกว่าเห็ดตะไคร้
นึกว่าเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ
ละโงกน้อยครับ
เห็ดละโงกบานจ้ะ ไปปนใส่กันกับเห็ดตะไคร้
ดอกโมะโมะ
ย่างขึ้นมาก็จะว่าตอนนี้
ดอกหนึ่ง
มื้อนี้ออกบ่ค่อยหลายเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเฮามาเก็บมันต้องเว้นมื้อบ่จ้ะ
ครับ ครับ สีกำลังงามๆ ครับ งามกระเท้าร่มนะครับ งาม นะครับ ดอกไม้ดอกงามครับ อึ๊บ โอ้ ดู จีครับ
กำลังน้อยอยู่เนาะ
ครับ
จ้ะ
นี่ครับ อีกสองดอก ระวังมันสแนปหมื่นนะ
เมื่อคืน มื้อเช้าฝนตกบ่เนาะ ตกค่อนสิแจ้งจ้ะ มันได้อีกดอกหนึ่งว่าไง
อีกดอกนึงครับ เนาะ ขนาด
งามงามเนาะ
ขาออกห่างเนาะ
จ้ะ
ขาออก ขาออก
กำลังออกใหม่ๆ เนาะ แมงเกือบกิน มื้อนี้ฝนตกมาเกิดหลายเนาะ ดานเนาะ
กำลังจีจี ปลาเห็ดปวกครับ
งัดได้บ่เนาะจ้ะนี่ หินทางเหนือมันเป็นอันนี้เนาะ
ครับ เป็นดินหินเนาะ
เป็นดินหินจ้ะ พาด เก็บเอาง่ายกว่า <laughs> เห็ดโคนปวก ภาษาไทยเอิ้นเห็ดปวก เอ้ย ภาษาลาว ภาษาอีสานเฮา เห็ดปวกเนาะจ้ะ ภาษาบาลีไทยเอิ้นหยัง โคนบ่
โคน โคนปวก
โคนปวก คือออก หมู่นี่เพิ่นออกมาหันสองดอกเนาะ
ครับ
มีมื้อนี้มาเห็นนี่ล่ะจ้ะ
ผึ้งนะครับ
เจอเห็ดผึ้งจัน ขาขน
ผึ้งทองคำบานครับ แกงด่วนเนาะ
จ้า
เห็ดผึ้ง
จ้ะ โอ้ เห็ดผึ้งเหลือง
เหลืองครับ
คือออกดอกเดียว เหลือเพิ่นบ่ บ่ใช่เหลือตา ลุงนั่นเอาไปเต็มถาดอีกแล้วจ้ะ
ปลาขมิ้นครับ
มาด้วยนี่บ่ใครเห็นเห็ดเลยเนาะ
ครับ
จ้ะ เพิ่งจะเห็น โอ้ย หักครับ เห็ดบ่ทันออก ฝนแต่ตกแฮงเนาะ
สแนป
เจอเห็ดปวก
ปวกดำเนาะ
ปวกหยังนี่
ดำครับ
ปวกดำ
ลองเบางัดเห็ดครับ ดำ
ออกเป็นหยุ่มเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
หยุ่มน้อยๆ มันเห็นเห็ดปวกมัน จุ่มเพิ่นสองดอก
อยู่บริเวณใกล้ๆ กันเนาะ ครับ
เอาไปนึ่งใส่หมู่เพิ่น
ครับ
เห็ดดังงัวแล้วจ้ะ หนางัว
<laughs>
กำลังเห็นนี่
ครับ เริ่มออกอย่างสำคัญเนาะ
จ้า
ละโงกน้อย ไข่เนี่ย
มีไข่ ไข่ อุ๊ย แม่นบ่ ไข่คือเป็นดอก <laughs> เห็ดหยังฮู้จ้ะ
ออกสูนกันเนาะ เอาที่หั่นเป็นใบดีกว่าครับ ครับ ทองคำครับ กิ่งไม้ครับ ครับ
โอ้ย อันนี้เหลือเนาะ
แต่ตาเพิ่นกะ
ครับ คือสิมาบ่ฮอดฮ่มนี่
ลำหูลำตาเพิ่นกะเนาะ สี่ห้าดอก
ห้อยฮ่มนี่ผ่านมาเนาะ แต่บ่เหลือเลย นี่เพิ่นมาบ่ฮอดฮ่มนี่ อู้ ดอกนี่งามค่ะจ้ะเนาะ ออกใหม่ๆ เลยเนาะ
ครับ
ขาแน่นๆ เลย
ผึ้งเหลืองทองคำ
อ๋อ อันเห็นนมค่ะ มีหลายดอกอยู่เนี่ยเนาะ โอ้ย
ปูครับ อ้าว ขี้กันขึ้นมาเนาะ
ขี้กันขึ้นมา แดงน่ะหมากหน่อยเนาะจ้ะ
ครับ
เจอเห็ดผึ้งแบบเฮาเก็บมื้อนั้นบ่ใช่
ครับ
ผึ้งเหลือง จ้ะ แกงแซ่บแซ่บนี่
นี่ครับ
เจอหลายดอกอะเนาะ
ครับ
เอาข้างโซนอื่นมันบ่เห็น
โอ้ เหมาะครับ
เหมาะ เหมาะ เหมาะ
กำลังเหมาะ กำลังงาม
โอ้ย คือออกติดใบไม้ค่ะเนาะ เงาเพิ่นอยู่พี่ โอ้ย <laughs> มีไข่เห็ดละโงกบ่ นี่จ้ะ มีดอกมันอยู่
เห็ดผึ้งครับ โอ้ย ก่อแดงครับ บานงามอยู่เนาะ
บ่เนาะ
บานแมงเจาะกินครับ
บานไวๆ เนาะ
ครับ
จ้ะ อ่ะ เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก
เห็ดผึ้งดำ
โอ้ย เจอเห็ดผึ้งดำจ้ะ เนาะ แกงแซ่บเลยจ้ะ เห็ดผึ้งหยังจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาขนนั่น
เห็ดผึ้ง
โอ้ ขาขนจ้ะ
ไหนๆ เจ๊ลองห่อเหรอ เห็ด ผ่อเห็ดก่อน
ผ่อเจ๊เหรอ
สำรวจก่อน โอ้ เห็ดแดงก็บานตรงนี้ โอ้ หมดเนาะ
โอ้ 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 หลอยขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วก็เวียงอะไร เก็บเมี่ยงแล้วลูกจ้ะ
เก็บเมี่ยงแล้วไอ้เนาะ
หอมให้คนแบบนี้
ห่อก่อน
ได้คนขาวนี่
คนขาว
เห็ดโคนขาว เห็ดพวกนี้นี่ดอก
ให้ก่อน
เอามีดมา
โอ้ เห็ดขมิ้นจะเหมาะเนาะ ครับ
เห็ดโคนปวกได้แล้วเนาะ นี่จ้ะ เอาไปอีกดอกนึง
เอาเนาะ
น้ำม้อย
เห็ดน้ำม้อยครับ น้ำม้อย ได้อยู่ ใบได้อยู่เนาะ
จ้า
อันนี้เก็บใบเมา ใบเมาป่าครับ หน่วยกำลังหน่วยเนาะนี่
จ้ะ กำลังเป็นหน่วยเลย หน่วยอ่อนอยู่
ครับ
เก็บเอาหยอดเพื่อไปแกงเห็ดนะจ๊ะ
ครับ
ไปแกงใส่เห็ดพุ่น
เออ เมาป่าครับ
ค่ะ พอสมแล้วล่ะ
ครับ
มีหน่อยเดี๋ยวเป็นพวงใหญ่ๆ ก่อนเนาะ
ได้อยู่แล้วนะ
บ่ทันดิ เอาดอก
เบามาก
ออกว่ะ
บ่วง
ลูกนี่
มีดอกเดียว มีดอกเดียว
ลูกนี่ลงมาเนี่ยพี่ เนี่ย เอ๊ะ เพิ่นว่า
โอ้ สองบ่าวก็ได้จัดหลายครับ
ครับผม
เห็ดแดง เห็ดตะไคร้ เห็ดเผิ้ง เห็ดขมิ้นเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดมันปูครับ
แต่บ่ได้พอดอก เอื้อยเพิ่นเอาให้
ได้อยู่ดอกเดียว
อุ้ย มันก็ออกดอกเดียว
เอาไม่ใช่
เอื้อยแก้ว
อ๋อ
ปีเอามือครับ ปีสะใภ้
เพิ่นก็เลยได้หลาย
ครับผม
เอาเพิ่นเอามาได้ป่าไหน
ครับ
เออ วันนี้เพิ่นเอาในสวนนี่
อ๋อ
เอาอยู่หลังสวน
เออ อยู่บนสวนนี่แหม
กำลังงามเลย มีคลิปเราด้วย
ผลงานของเราครับวันนี้เนาะ
จ้า
ได้ตาอยู่ครับ
ลงมาป่าเห็ดแดงกอทางล่างนี่บ่ทันเอื้อยเพิ่นเนาะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็เอาให้สาวแนทจ้ะนี่
ครับผม ครับ
นี่
ครับ
เพิ่นเอาเห็ดกอแดงให้เนาะ
ครับ
เพิ่นเอาเห็ดปวกไปกินเพราะว่า
<laughs>
เพิ่นเป็นน้าสะใภ้บ่าวไส้บ่
ครับผม
เป็นพี่สะใภ้ไหมล่ะ
พี่สะใภ้ครับ
พี่สะใภ้จ้ะเพิ่นก็เอาเห็ดแดงกอให้สาวแนทเนาะ
ครับ ครับ
เอื้อยที่เฮาเจอมื้อนึงวันหนึงนี่เนาะจ้ะ
เห็ดผึ้งเห็ดตะไคร้เนาะทั้งหลุมครับ
จ้าถือว่าหมานอยู่เนาะ
หมานเห็ดรวมครับวันนี้เนาะ
เห็ดรวมๆจ้ะ
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องปิ๊กบ้านก่อนนะครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า